สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกัน ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีน เดี๋ยวมาดูว่าดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะคะ วันที่ 11 ตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์จะย้ายจากราศีสิงห์มาอยู่ที่ราศีกัน อยู่ที่ราศีกันเนี่ยอยู่จนถึงที่ 4 พฤศจิกายน 2018 ทีนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เขาจะได้ตำแหน่งเป็น นิจ ซึ่งนิจเนี่ยก็มีความหมายทางโหราศาสตร์นะคือ ต่ำต้อยก็ได้ เล็กน้อย นิดนิดหน่อยหน่อย หรืออ่อนแรง อ่อนกำลัง อ่อนแอ ท้อแท้เบื่อหน่ายก็ได้ แต่ทีนี้ ดาวศุกร์ดวงนี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์ คือแสงก็อาจจะมีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้นะคะ ก็มาดูกันคุณเป็นเรื่องอะไร ของคุณดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ กับ มรณะมาอยู่ในปัตตนิ เราก็มาดูกัน สำหรับคนมีคู่ก่อนสาชะปัตตนิเนี่ยคนมีคู่เนี่ย เรียกว่า เพื่อนคุณหรือสังคมรอบตัวคุณเองเนี่ย อาจจะให้ เกียรติและเกรงใจคู่ครองของคุณนะ หรือคนรอบตัวคุณเนี่ย รอบตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณเนี่ยก็จะมีการติดต่อสื่อสารมากับคู่ของคุณ รวมถึงอาจจะมีลูกค้าติดต่อมาหาคู่คุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามองในคนโสด คนโสดเนี่ยคุณจะได้เจอ จากการติดต่อสื่อสารการเดินทาง การใช้สื่อออนไลน์เอง หรือเพื่อน แนะนำให้ก็ได้ หรือบางคนได้เพื่อนมาเป็นแฟน แต่ทีนี้ก็ดูกันให้ดีใช้เวลาหน่อย ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มรณะปัตตานี เรามองคนมีคู่ก่อน คนมีคู่เนี่ย ก็มองอย่างว่าในมุมบวกนะ คนที่มีคู่ อาจจะมี บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นกับตัว คู่ครองของคุณ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น เนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน แต่ถ้ามองคนโสดอีก คนโสดก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ อาจจะเจอจากการ คนเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ มรณะ หรือคนเก่ากลับมาก็ได้ แต่ทีนี้คุณดูว่าคนเก่าที่กลับมาเนี่ย ตอนเขาจากคุณไปเนี่ย เขาจากไปลักษณะแบบไหน แล้วเขากลับมาลักษณะแบบไหน อันนี้ดูกันให้ดีนะคะ หรือคนที่เจอเนี่ย เขาอาจจะมี เป็นคนที่ ผิดหวังเรื่องความรักมาบ่อยก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ กำพร้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ อันนี้คนโสดเนาะ ทีนี้ เรามองในมุมลบบ้าง มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ มรณะคือคนอื่นหรือไอ้พวก มองงี้นะ อาจจะเป็น บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นปัญหาให้กับคู่ครองของคุณ จะเป็นอย่างไรก็ต้องดูที่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ รวมถึงโรคภัย อย่างเช่นบางคนถ้าใครมีโรคประจำตัวคู่ครองคุณอะถ้ามีโรคประจำตัวเกิดขึ้น ก็สามารถกำเริบเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ที่มองว่าไม่ว่าเป็นปัญหาใดก็ตาม ทุกคนเนี่ย ยังสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ รวมถึงโรคภัยด้วย เพียงแต่บางทีบางคนน่ะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นไหมค่อยๆแก้ ค่อยๆแก้ไขการเจรจานี่แหละ นะคิดว่า ใช้ความคิดหน่อยแล้วเจรจากันให้ดีปัญหาตรงนั้นมันสามารถที่จะคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้ามองว่า ในอีกมุมนึงเนี่ยดาวศุกร์เป็นตัวแทนของเรื่องความรักเงินสดใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องความรักหมดแล้ว เงินสดเนี่ยอาจจะมีเงิน อะไรก็ได้เข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามีความเป็นนิดเนาะ เล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ไม่รู้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของก่อนหน้านี้มีใครยืมเงินคุณไปเปล่าก็อาจจะใช้คืนคุณบางส่วนก็ได้นะ หรือ เขาเรียกว่า บางคนก็อาจจะได้จาก การสื่อสารของตัวเองก็ได้เหมือนกันถ้าเราทำสื่อออนไลน์เนี่ยมันก็อาจจะมีเงินเข้ามาก็ได้ ทีนี้เรื่องของความรักเรื่องความรักเมื่อกี้ก็พูดไปคร่าวๆแล้วเนาะ เรามามองในมุมของอีก คนมีคู่อีกแบบหนึ่ง ถ้าดาวศุกร์เป็นนิดเนี่ยบางคนว่าอย่างงี้บางคนมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นก็ได้ขี้หึงก็ได้งอนกันก็ได้ แต่ถ้าสองคนเข้าใจกันนะมีการง้อกันบ้าง เล็กๆน้อยเนี่ยทุกอย่างเรื่องความรักเนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้น แต่มองอย่างหนึ่งว่า ถ้าโดยธรรมชาติเป็นคนสวยคนหล่อด้วยกันทั้งคู่ทั้งตัวคุณเองคู่ครองของคุณ มีเสน่ห์อะไรเงี้ย บางทีอาจจะมีใครเขาเข้ามาทีนี้คนที่เข้ามาเนี่ย ในเมื่อเรารู้ตัวเราแล้วว่าเราแต่งงานมีครอบครัวแล้วเราไม่ก้าวขาออกไปเนี่ยปัญหาไม่มีตามกลับมานะแต่ให้มองมุมกลับด้วยในกรณีที่ตัวคุณเองหรือคู่ของคุณไปเห็น คนสวยคนหล่อข้างนอกเนี่ยอยากจะจีบเนี่ย เรารู้นี่ เฮ้ยเรามีครอบครัวแล้วเราก็ไม่ไปจีบเราก็อยู่ในส่วนมุมของเราเนี่ย ปัญหาก็ไม่ตามกลับมานะ อันนี้คือคนมีคู่นะคะคนโสดก็แบบที่บอกนั่นแหละคุณอาจจะเจอคน ต่างถิ่นต่างแดนอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำหรือได้เพื่อนมาเป็นแฟนก็ให้ดูกันดีๆนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นนิด คนนี้ที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะ มีอะไรที่ ด้อยกว่าคุณไหมลองไปสังเกตกันดูนะคะของแต่ละคนเนาะแต่ทุกอย่างขอใช้เวลาค่ะในการตัดสินใจทีนี้เรามองในมุมของหุ้นส่วนบ้างเราอาจจะเจอใครมาชวนลงทุนทำอะไร ดูกันให้ดีทำ สัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษรเขียน ข้อความให้ดีๆให้รัดกุมค่ะ แล้วก็เก็บแจกกันไว้คนละชุดจะได้เป็นหลักฐานยืนยันในการข้างหน้าได้นะเผื่อมันมีปัญหาอะไรอย่างน้อยมีหลักฐานยืนยันเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลัง จะได้ไม่ต้องเสียเพื่อนด้วยต้องบอกงี้ ถ้าไม่เรื่องความรักไม่ใช่ไม่เรื่องหุ้นส่วนคือไม่ได้สนใจความรักละสนใจเรื่องการทำงานหรือทำอะไรคุณมีการซื้อของผ่านของออนไลน์ไหม ผ่านพ่อค้าแม่ค้าไหมอันเนี้ยดูของให้ดีๆของนี่มันอาจจะมีการตกหล่นหายไปไหมระหว่างทางหรือว่า ได้ของไม่ครบจำนวนไหมในตรงปกไหมนะคะอันนี้เช็คดูกันให้ดีๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะไว้เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ